สวัสดีค่ะ ดร Duangthip Kantha นะคะ เรียกหรือเรียกว่าพี่ตุ๊กตาก็ได้นะคะ เป็นนักวิชาการเกษตรชำนาญการจากภาควิชากีฏวิทยามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสนนะคะ วันนี้ผลงานที่ได้รางวัลก็เป็นเรื่องคิวบีนนะคะ เป็นสารที่ทำจากเปลือกหอยแมลงภู่บดนะคะ เป็นสารลักษณะนี้นะคะ เป็นผงสีขาวทำเพื่ออะไรทำเพื่อมาควบคุมหรือกำจัดแมลงศัตรูกาแฟนะคะ อันนี้ก็คือด้วง กาแฟที่พี่ตุ๊กตาเย็บเองนะคะ แล้วก็มันเข้ามากินสมมติอันนี้เป็นเมล็ดกาแฟนะคะ เป็นกะลากาแฟ มันก็เข้ามาเจาะเมล็ดกาแฟทำให้เมล็ดกาแฟเนี่ยเสียหายนะคะ เพราะว่าในภาคเหนือ อ่าเขาเขาปลูกกาแฟอาราบิก้ากันเป็นอาชีพนะคะ ที่เวียงป่าเป้าที่เชียงรายที่ดอยต่างๆ ปลูกใต้โคนไม้ใหญ่นะคะ แล้วในช่วงที่เขาเก็บผลผลิตกาแฟไว้ เพื่อรอที่จะนำไปขายเนี่ยเขาก็สต็อกไว้ในกระสอบนะคะทำให้มีปัญหาไอ้พวกแมลงเหล่านี้ก็คือด้วงนะคะ เข้ามาเจาะกะลากาแฟนะคะอันนี้ก็เรียกกะลากาแฟ เราก็ใช้ไอ้ผงคิวบีเนี่ยเข้าไปคลุกนะคะ ในอัตราส่วนหนึ่งกรัมผงคิวบีหนึ่งกรัมต่อเมล็ดกาแฟหนึ่งร้อยกรัมนะคะหรือว่าหนึ่งขีด คลุกไปแล้ว ด้วงตัวนี้ มันโดนผงคิวบีนเข้าไปแทรกตามเนื้อตรงตรงร่องรอยต่อนะคะ ตรงนี้คือจุดอ่อนของมันนะคะ มันทำให้เคลื่อนไหวไม่ได้ แล้วผลึกผงของ คิวบีเนี่ยมันมาทำมาจากเปลือกหอยแมลงภู่นะคะ มันทำให้เกิดความคมนะคะทำให้บาดเนื้อเยื่อของมันตรงส่วนอ่อน เราต้องรู้ว่าแมลงของเราเนี่ยมีจุดอ่อนตรงไหนนะคะ แล้วเราก็โจมตีตรงนั้นนะคะ เหมือนที่พี่ตุ๊กตาทำก็คือคลุกผงคิวบีนเข้าไปทำให้ลดการสูญเสีย กะลากาแฟเมล็ดกาแฟที่ในสต็อกในโรงเก็บได้ แล้วก็ ทำให้ลดการใช้สารเคมีด้วย เพราะก่อนที่พี่ตุ๊กตาจะคิดตรงนี้ เขาก็ใช้หลายวิธี ส่วนใหญ่จะเป็นการใช้ ฟอสฟีนนะคะ สารเคมีที่โลเอาไปลมนะคะ หรือว่าคลุกด้วย สาร ฟูราดานสมัยก่อนนะคะ ที่ยังไม่ถูกแบนนะคะ อันนี้เป็นการช่วยเกษตรกรลดการใช้สาร ไปกับผู้บริโภคด้วยนะคะ อันนี้ก็เลยเป็นผลิตภัณฑ์คิวบีนที่ได้รางวัลตรงนี้ในอนาคตพี่ตุ๊กตาก็จะทำเกี่ยวกับคลุกเมล็ดพันธุ์ต่างๆ ก่อนที่จะนำไปปลูกนะคะทำให้ลด สารเคมีหรือว่าเลิกสารเคมีไปเลยที่จะไม่ต้องมาคลุกเมล็ดพันธุ์ตรงนี้นะคะ เป็นตัวเลือกหนึ่งของเกษตรเกษตรกรนะคะ ในการปลูกพืชอย่างปลอดภัยในระบบอินทรีย์ค่ะ ก็ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ